ว้าวมันเป็น impostor เหรอเนี่ยเฮ้ยอะไรนะเอาจะอะ ว่าไงเพื่อน เอ๊ะทำไมเหรอเยี่ยมไปเลยใช่ เรามาหยุดรวมกันโอเคเพื่อนเออฉันจะกินแกบูปลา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 ฉันปล่อยนายไว้ตรงนี้นะอ่ะนายทิ้งฉันไว้ตรงนี้หรู ว่าไงสีน้ำเงินเฮ้ยว่าไงเฮ้ยฉันเล่นย่างด้วยเฮ้ยนั่นเกิดอะไรขึ้นนะ ลงโทษดีกว่า กีตาร์ซะ แอะ ไปแล้วจ้าโตลงท่อ โอ้ฉันทิ้งนายไว้ตรงนี้นะ ว้าวมีคนตรงนี้ด้วย เฮ้ยว่าไงเพื่อนเออเอาเฮ้ยมันมาตรงนั้นโอ้ แจกลาลาลาสุดจังเลยค่ะคุณเฮ้ ไม่เอาเพื่อนไม่เอาเขาจะขอร้อง เฮ้ย มันจึงตายกันแล้วหมดเลยน่ะ มันเกิดมันเกิดป้าในคืนเนี้ย ไว้ ฉลองเพื่อน ฉลองเย่ฉลอง อีพวกนี้นี่เอง อีเพื่อนฉัน อี อืมเดี๋ยวฉันจัดการเอง พวกแกเป็นคนฆ่าเพื่อนฉันแกก็ต้องชดใช้เวรกรรมที่แกเคยใช้ เอาไปตายซะ แหวะบัว